เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ยังไม่มีพายเลยครับ อีโรซี่เข้ามาเลยครับ ไป กดไป ทีเดียวพอนะ ไม่ได้อยากกดแค่ทีเดียวหรอก คือเพชรกูเหลือแค่นี้จริงๆ <laughs> ไปครับ มาตรฐาน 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 เรียบร้อย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมครับเรโอนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Seven Knight กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปลงดันนะครับ แต่ว่าเปิดคลิปเป็นคลิปกาชาเฉยเลยนะครับ <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้ว่า นะอีท่าไหนนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงดันโรซี่นะครับผมคือดันใหม่นั่นแหละนะครับผมแต่ก็คือแนวมันก็เดิมๆนั่นแหละนะครับก็คือจะมีบอสตัวเดียว wave เดียวเหมือนเดิม ไม่ต่างอะไรกับดันก่อนๆเลยเปลี่ยนแค่ตัวละครแล้วก็ skill ต่างๆของมันก็คงต้องเปลี่ยนเพราะมันเปลี่ยนตัวละครนะเนาะโอเคเนาะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่แล้วแต่ธรรมชาติของตัวมันเองแล้วว่า มันจะเป็นตัวที่มี buff ถึกให้ตัวเองมากน้อยขนาดไหนนะครับผมมันก็จะขึ้นอยู่กับอันนั้นแหละนะครับผมโอเคเนาะ เอาละครับ ของรางวัลนะครับผมที่เราจะได้รับมานะเมื่อเราชนะผ่านด่านเนี่ยก็คือวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับผมแล้วก็ ผลึกอัปเกรด 4-6 ดาว ซึ่งวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับผมสามารถเอาไปแลกที่รวมได้นี่เองนะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผมเอาวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับผม3อันมาแลกเป็นวิญญาณที่ถูกชำระล้างนะครับไปเรียกนะครับผม1อันได้นั่นเองนะครับซึ่งมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นตัวพายนะครับซึ่งมันใช้วิญญาณถูกชำระล้างเนี่ยใช้ทั้งหมด8อันนะครับผมนับแล้ว8อันนะครับผมซึ่ง ไม่ต้องกลัวไปครับว่าคุณจะต้องเล่นอันนี้ทั้งหมด24แบบลงดัน24วันซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าดันมัน2สัปดาห์ใช่ไหม2สัปดาห์คือ14วันนะครับผมคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเขาแจกนั่นเองนะครับผมคือคุณต้องล็อกอินให้ครบทุกวันนั่นแหละนะครับจะดีที่สุดนี่ครับจะมีตรงเช็คชื่อนะครับ นี่มันจะมีแจกอยู่ใช่ไหมเนี่ยวันที่2อ่ะมันแจกไปแล้ว2อันนะครับมันจะมีวันที่6แล้ววันที่10แล้วก็วันที่12นะครับรวมทั้งสิ้นนะครับถ้าเช็คอินถึงวันที่12เนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งหมด6อันนะครับผม6อัน โอเคเนาะแล้วก็บวกกับ เราลงดันเองนะครับผมประมาณ 6 วันนะครับ จะได้มาอีก 2 อัน ก็จะรวมเป็น 8 อัน แล้วจะได้พาย ใครที่ยังไม่มีพายก็สามารถได้มันผ่านช่องทางนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะซึ่งผมก็เล็งไว้อยู่นะครับ แต่ก็จะมีคนที่แบบว่าพายเต็ม 50 แบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเปิด 10,000 ได้ 50 อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจด้วยครับ เขาก็จะเลือกนี้กันนะครับผมก็จะเป็นต่างหูผู้ไหว้ชนใบเรียกนะครับผมก็มันจะเป็นการันตีนะครับผมแบบ7 turn เนี่ยอะไรวะเนี่ยเป็นต้านสถานะปกติ 30 เปอร์นะครับ7 turn สีเขียวครับสีฟ้าจะเป็น ลดค่าเสียหายทางกายภาพ 40% 7 turn นะครับผมก็เก่งอยู่นะ แล้วก็เป็นลด ค่าเสียหายทางเวทนะครับผม70% เอ้ยไม่ใช่ 40% หมายถึง ดูใหม่ดิเอากูดูยังไงวะ 40% 7 turn นะครับไม่ใช่ 70% โอเค 40% นะครับผม7 turn ก็คือเหมือนกันนั่นแหละสีฟ้าคือลดกายภาพสีชมพูไม่ก็สีม่วงเนี่ยคือลด damage เวทนั่นเองนะครับส่วนอันนี้คือต้านสถานะนั่นเองนะครับก็ลองไปเลือกใช้กันได้นะครับใช้ทั้งหมด8อันเหมือนกันปะ นะครับอันนี้เหมือนจะใช้แค่7อันนะครับผมใช้แค่7อันเท่านั้นนะครับต่อ1อันเนาะ โอเคอันนี้ลืมบอกไว้ว่าพายแลกได้2ครั้งต่อ1 ID นะครับแต่ผมคิดมันทำได้ปะวะคือมันต้องลงดันทุกวันถ้าสมมติว่าผมลงดันทุกวันเนี่ยคือมันก็จะได้ทั้งหมด14 วันใช่ไหม2 สัปดาห์ดันมา2 สัปดาห์ใช่ปะ14 วันก็จะได้มาทั้งหมด มันได้แค่เอา3ไปหารนะครับก็จะได้แค่4อันเองปะ แล้วก็บวกอีก6อันมันจะเขียนจำกัดบัญชี 0 0/2 ทำไมวะดันมันแค่2 สัปดาห์ หรือเปล่าหรือมัน4หรือมัน1 เดือนเลยนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ4 สัปดาห์อะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็มีโรซี่ด้วยนะครับ ให้แลกด้วยนะครับใครที่แบบว่ามีพายแบบเกินมาแล้วเยอะๆเนี่ยแล้ว ยังไม่ขายไปเนี่ยก็เอามาแลกได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านะใครที่มีพายล้นๆเนี่ย เก็บไว้นะครับไม่ก็แบบตอนนี้ถ้าใครเปิดโรซี่แล้วได้ล้นๆมาเนี่ยก็ดองไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบขายนะครับผมว่าอดีต Seven Knight ตัวต่อไปก็จะมาเองนั่นเองนะครับผม แล้วต่อตัวไปมันคือตัวอะไรวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับโอเคเนาะตอนนี้คือมันเหมือนตามเกาหลีทันแล้วมั้งเนี่ยนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็มีมีเลียให้แลกด้วยนะครับใครที่มีเกริดัส ก็เอามาแลกได้นะครับโอเค ตามนี้ซึ่งส่วนตัวผมก็คือยังไม่เต็มสักตัวเลยนะครับผมโอเคเนาะเกริดัสนี่ก็คือแบบเขาตก meta ไปแล้วกูเพิ่ง44เองนะครับ 42 44 42ซะด้วยซ้ำนะนั่นแหละนะครับผมคือยังกากอยู่เลยนั่นเองนะฮะ โอเคมีเลียก็เพิ่ง40นะฮะ แม่งเอ้ยชีวิตกูนะฮะเศร้าจริงๆโอเคนะวันนี้ผมก็จะเล็งพายเอามาให้ได้นะครับในดันนี้นะไม่ยากนะครับ login ทุกวันแล้วก็ตีไปโอเคเราเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับผมเราไปลอง ดูนะครับผมวิธีการผ่านดันกันดีกว่านะครับว่ามันจะผ่านยังไงนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมเกริ่นนานขนาดนี้เลยนะครับผมนะปกติลงดันปุ๊บผมก็แบบเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดตีเลยนะครับผมโอเคนะโอเค นะครับตัวละครที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเส้นเดิมเป๊ะๆนะครับผมดูของได้จากคลิปที่แล้วเลยก็ได้หรือไม่ก็ ดูจากตรงนี้เอานะครับผมจะเปิดแบบคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับกด pause เอานะผมไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วนะมันจะเสียเวลามากเกินไปนะครับผมโอเคเนาะของไม่ตันเลยนะครับของนี่คือแบบโยนเกมแบบโยนเกมเวอร์นะอันนี้ไอรินผมใส่ของ PVP ด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้มันใน PVP ด้วยยังไม่มีพายนะครับโอเคอันนี้ก็ S นะครับเหมือนจะเป็นตัวอวยของผมไปแล้วนะครับผมคือคนอื่นเขาไม่ใส่ผมก็ใส่นะครับไม่รู้เป็นไร แล้วก็ลาเชลนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับโอเคลองไปดูดีกว่านะครับว่าเราจะผ่านเท่าไหร่นะครับผมใช้กี่นาทีประมาณนั้นนะผมคิดว่าด่านนี้ค่อนข้างยากไม่ใช่คิดว่าหรอกเมื่อวานคือลองไปแล้วนะครับ คือมันก็นานอยู่พอสมควรนะครับโอเคนะ โอเคขอเบาเสียงนิดนึงนะครับให้มันเหลือแค่1ขีดโอเคปานกไฟไปก่อนนะ นกไฟเลยจ้าจังหวะนี้ นกไฟสำคัญสุดนะครับผมคือไม่มีนกไฟนี่ตีแทบไม่เข้านะครับพูดตรงๆมันลด damage เยอะมากนะครับ โอเคครับเจอทำลายอาวุธครับ โดนเซอินไป ต้องล้างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีติด stun ด้วยนะอันนี้ก็ต้องภาวนานิดนึงแหละนะครับ มีฟื้นฟู HP อ้าวฟื้นฟูไปเลยครับผมนะฮะเราจะให้มันฟื้นฟู HP ไปก่อนนะฮะ โอเค มันลดอัตราต้านทานปกติแล้วแหละโอ้โหแล้วดูครับติดบล็อกตีไม่เข้านะครับพูดเลย ต้องหวังพึ่งอันนี้เอานะครับโอเคเอาแล้วครับเจอ stun เฮ้ยลาเชลไม่ติดเหรอ5เป้านะครับวันนี้ เอ๊ะ3เป้าหรือ5เป้าวะ เอา3เป้าเหรอ ต้องดูว่าติด stun กับติดพิษกี่ตัว มัน5เป้าหรือ4เป้าวะ นะฮะหรือ3เป้าวะ เบลอมากตอนนี้เอาโอ้โหบล็อกอีกแล้วอ่ะดูดิ คือผมไม่ได้ buff ลีน่าคือแบบตีบล็อกรัวๆแน่ๆแน่ๆครับพูดตรงๆตัวนี้บล็อกค่อนข้างสูงนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ stat ของมันหรือว่า ผมดวงซวยเฉยๆนะ <laughs> นะครับตัวมันเป็นตัว support ด้วยนะตัวนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมมันถึงถึก แล้วก็เลือดเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะ โอ้โหดูดิครับ ว้าว ว้าว โอ้โหเพิ่งครึ่งหลอดนะครับ1นาทีครึ่งครึ่งหลอดนะครับ โอเคครับผมว่าไม่ไหวแล้วต้อง buff คีสักหน่อยนะฮะยอมเสียเวลาไปครับ พิษไม่ค่อยมีผลนะผมว่าเลือดไหลอาจจะมีผลมากกว่า นะครับผมจะฮีลไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้เอสจะตายแล้วครับท่านผู้ชม ไม่นะเอสคุงอย่าเพิ่งตายดิลูก อุตส่าห์เอามายืนเท่ๆนะ <laughs> โอเคครับไอรินตีไป ผมว่ามันถึงเวลาที่เซอินต้องใช้ skill มาครับผมพอดีเป๊ะ สับไปลูกโอ้โหที่บล็อก 100% หรือเปล่าฮะ อันนี้คืออะไรครับ ผม buff คีแล้วนะครับ โอ้โหร้อนเลยครับจังหวะนี้หัวร้อนเลยโอ้โหนกไฟหมดพอดีครับแย่แล้วครับผมทุกคน ค่อนข้าง fail ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราว่า 3 นาทีน่าจะพอไหวนะสำหรับดันนี้ 3 นาทีน่าจะพอไหวนะครับ ก็คือนกไฟแล้วก็เซอิน skill น่าจะ 3 นาทีพอดีนะครับ ถ้ามันไม่ cooldown ก่อนนะอีกฝั่งนะครับ ตัว support มัน cooldown ค่อนข้างนานอยู่แล้ว โอ้โห กูไม่น่าพูดเลยเพื่อน มัน heal เลือดนะครับ ดูครับ ดูมัน heal นะฮะ ผมว่ามันจะพอไหมเนี่ย ตายครับ เอสตายครับ ไม่เป็นไรครับ เอายืนเท่ๆ โต้ไป1ที เซอินสับไหม ยังไม่สับอีกเหรอ 3 นาทีทันหรือเปล่า 3 ดาวทันไหม น่าจะทันนะครับผม โอเค ไม่น่ายากนะ เฮ้ย ติดบล็อกอีกแล้ว บล็อก 100% หรือเปล่าเนี่ย ตายอยู่ดีครับ โอเค 3 นาทีทันนะครับ แต่เอสตายก็คือ2ดาวนะครับ <laughs> ไอเวน เอา3เหรอ เอ้า ตัวตายตัวหนึ่งมันไม่ใช่2ดาวเหรอ เพิ่งรู้ โอเค ไม่เป็นไรครับ คือความจริง2ดาว3ดาวก็ไม่ได้มีผลนะครับ มันไม่ใช่ดัน Nightmare นะครับผมที่แบบต้อง3ดาวเพื่อกดกวาดล้างนะ อันนี้มันกวาดล้างไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ดันนี้คือแบบ ตัวเป็นตัว support จริงนะ แต่คือเอสกูตายอ่ะนะครับ คือมันแรงในตัวมันเองด้วยนะครับ เพราะ skill มันมีแบบ กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันมีแบบไม่สน def อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ เออเนาะ ก็นั่นแหละนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ต้องมีของสักหน่อยอ่ะ อันนี้คือผมมีของมีอะไรแล้วนะ เซอินตัว damage หลักผมก็แบบ ทำของมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ top อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคือมันยังติดบล็อกแบบ 100% เลยนะครับ ทุกครั้งที่เซอินออก skill คือติดบล็อกหมดเลย ไม่งั้นไวกว่านี้เยอะมากๆ อันนี้ผมดวงซวยมากๆนะครับ ผมก็ยังไม่เกิน3นาทีนะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ถือเป็นดันที่ค่อนข้างยากนะครับ ถามว่ายากกว่าพายไหม ผมคิดว่ายากกว่านะ ถ้าเทียบกับเป็น O7 Knight แล้วผมก็คิดว่าอันนี้ยากกว่านะครับ เพราะว่าคือมันมี skill ฟื้นฟูเลือดด้วย ถ้ามันออกจังหวะดีๆแบบเมื่อกี้อะคือถ้าใครไม่มีของจริงๆอะ ยากกว่าพายนะ พายมันเปราะกว่านะครับ แต่พายมีซอมบี้ไง ซอมบี้คือมันแค่นานเฉยๆนะครับ แต่มันก็ใช้ลีน่ากดล้างไอ้ไฟเผาของพายก็คือจบแล้วนะครับ แต่นี่คือ แม่งกวนตีนนะครับ มีบล็อกตลอดไม่รู้เป็นไรนะฮะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่นะครับ part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม